พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ทรง D shape และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทาง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหยงนิสสันกันทรลักษ์เช่นเคยนะคะ วันนี้หยงจะพามาพบกับ Nissan Almera ตัวท็อป วี แอล หลังคาดำพิเศษเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรามีชุดแต่งรอบคันค่ะ ชุดแต่งรอบคันของคันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าของเราไฟของเราเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ พร้อมด้วยไฟตัดหมอก ออปชั่นตัวนี้จะมีกล้องรอบค่ะ ตัวสเกิร์ตเป็นรุ่น Drive หกแปด Plus หน้าเขาจะออกแนวสปอร์ต เดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านข้างของตัวรถกันเลยนะคะล้อแม็กพิเศษจริงๆแล้วเรามีล้อแม็กให้ลูกค้าเลือกหลายลาย แต่ลูกค้าเลือกล้อของ Lenso สีดำตัดกับสีเงิน กระจกมองข้างจะตกแต่งด้วยสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีกล้องอีกหนึ่งจุดที่กระจก โอเคค่ะ เดี๋ยวหยงพาไปดูด้านท้ายของตัวรถนะคะ ในส่วนของด้านท้ายของเราจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี ชุดสเกิร์ตเป็น Drive หกแปด Plus จะออกแนวสปอร์ตตัวสปอยเลอร์ด้วยนะคะ ที่เก็บสัมภาระของเราค่อนข้างที่จะกว้างชุดแต่งหรือว่าตัวสปอยเลอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งได้เองได้ เดี๋ยวราคาเนี่ยหยงจะแจ้งท้ายคลิปว่าแต่งสวยๆแนวนี้ใช้เงินรับรถอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวหยงพาไปดูด้านในคร่าวๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ทรง D shape หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด แปด นิ้ว จะได้เป็นปุ่ม push start เกียร์ออโต้รุ่นนี้จะมีกล้องรอบคันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทาง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ ในส่วนของกระจกมองหลังของเราจะเป็นกระจกตัดแสง จะมีไฟสำหรับอ่านหนังสือนะคะ ไฟหรี่ค่ะ แล้วก็ที่บังแดดสามารถหมุนได้ปรับทิศทางได้ค่ะ ฝั่งผู้ขับขี่จะมีกระจกด้วยค่ะ เดี๋ยวหยงพาไปดูฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ในส่วนฝั่งของผู้โดยสารนะคะ ประตูของเราในฝั่งของผู้โดยสารจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ จะมีที่เก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะกว้าง ตัวของคอนโซลรุ่นท็อปค่ะ จะเป็นสีดำตัดกับสีเบจค่ะ จะทำให้ดูรถเราดูหรูมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวหยงพาไปดูผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ เดี๋ยวหยงจะเข้าไปนั่งข้างในให้ดูนะคะว่ากว้างขนาดไหน ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เพราะว่าหยงเป็นคนขายาวไม่มีปัญหาในการติดขาเลยนั่งสบาย Nissan Almera ของเรานะคะ จะมีที่ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยค่ะ สะดวกสบายมากสำหรับลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นของเดือนนี้ค่ะ ตัวเริ่มต้นรับรถเพียง หนึ่งหมื่นเเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่างวดจะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย ทั้งหมด แปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปีนะคะ หรือลูกค้าต้องการแต่งสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ชุดสเกิร์ตของเราเป็นชุด Drive หกแปด Plus ล้อแม็กของเราเป็นล้อแม็กของ Lenso พร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ จ่ายจบเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ยังไงหยงขอฝากช่อง YouTube ของนิสสันกันทรลักษ์ด้วยนะคะ เพจ Facebook ของนิสสันกันทรลักษ์ด้วยค่ะ ตามด้านล่างเลยค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นิสสันกันทรลักษ์ค่ะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ